ไม่
จากฝนที่ตกหนักน้องยิงอม
ที่กระบี่ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะกระแสน้ำในคลองอีปันตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะเหมือนที่เราเห็นในภาพเลยนะพัดสะพานทางเบี่ยงชำรุดเสียหายค่ะชาวบ้านว่า50ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อนจะต้องใช้เส้นทางอ้อมไปว่า10กิโลเมตรกันเลยค่ะ ก็แรกแต่วานนี้นะคะชาวบ้านชุมชนบ้านหาดทั่วตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะเขาก็ช่วยกันซ่อมสะพานไม้ทางเบี่ยงข้ามคลองอีปันนะคะที่บริเวณหมู่7ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยานี่แหละค่ะที่มันชำรุดเสียหายนะคะถูกกระแสน้ำพัดค่ะไม่สามารถจะสั้นจรได้หลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอด2วันเลยทำให้ปริมาณน้ำในคลองอีปันเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะกระแสน้ำก็ไล่แรงกันนะคะชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองรวมว่า100ครอบครัวเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเส้นทางที่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องไปใช้เส้นทางอ้อมค่ะระยะทางว่า10โลใครไปทำมาหากินค้าขายประกอบอาชีพนักเรียนไปโรงเรียนก็ต้องอ้อมไปเป็น10โล
ครับ ครับถ้าคุณไม่ชอบโอมนี่ก็เรียบร้อยเลยแล้วครับน้องยิงอมนะ
จ้า
นายส้มใจนวลหนุนนะครับตัวแทนชาวบ้านเปิดเผยว่าสะพานทางเบี่ยงดังกล่าวนี่เป็นสะพานที่ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างขึ้นเองใช้เฉพาะเดินเท้านะครับและก็รถเครื่องสัญจรเท่านั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานคอนกรีตข้ามคลองโดยตั้งข้อสังเกตว่าโครงการดังกล่าวไม่มีการสร้างทางเบี่ยงให้นะ
ค่ะ
ข้ามคลองนะครับสัญจรได้ชั่วคราวนะครับนะจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่แก้ไขปัญหากับชาวบ้านด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านไม่สามารถซ่อมกันเองได้เนื่องจากไม่มีเครื่องจักรและกระแสน้ำก็แรงกัน โดยเป็นโครงการของอบจ.กระบี่นะครับโครงการสร้างสะพานข้ามคลองอีปันหมู่7ปลายพญาอำเภอปลายพญานะครับออกประมาณ 7,860,000 บาทเริ่มสร้าง13 มิถุนายนสัญญานี้จะเสร็จ9 ธันวาคม 66นะครับนะไม่รู้น้ำมาอีกกี่รอบนะทางเบี้ยงโยกพันนี้นี่ชาวบ้านนู่นอย่าไปซ่อมอันตรายนะ
นี่อันตรายด้วยใช่ค่ะ
นะครับพยายามมันแต่น้ำก็มาเร่งเรื่อยนะครับนะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลชาวบ้านกันนะคะที่กระบี่
ครับ